สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำ ผัดใบกะเพราเส้นสปาเกตตี้ใส่หอยนะคะ หอยที่เราใช้ จะเป็นหอย จาก เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันขั้นต่อไปก็เป็นการผัดนะคะ
สวัสดีค่ะจะเช็ค
เราจะผัด หอยเชลล์ ที่อันนี้เป็นอันนี้ cook แล้วนะคะ แต่เขา quick frozen มา อ่าอันนี้ยัง look fresh อยู่นะคะ ผัดหอยเชลล์ใส่ เส้นสปาเกตตี้เราจะผัดเผ็ดโหระพานะคะ เราก็จะมีเครื่องปรุงคือน้ำตาล น้ำปลาพริกไทยน้ำมันหอยซอสปรุงรสนะคะ ส่วนผัก พวกเครื่องผัด ก็จะมีพริกเราโขลกใส่กับกระเทียมนะคะ ผักก็จะมีหอมแล้วก็ หอมขาวหอมแดงหอมใบแล้วก็ใบโหระพานะคะ เราเริ่มผัดเลยนะคะ เราก็จะเอา พริกผัด กับกระเทียมลงไปในกระทะเลยนะคะ สำหรับ พริกกับกระเทียมเราโขลกเราจะโขลกให้ละเอียดก็ได้หรือโขลกพอหยาบๆก็ได้นะคะ พอเราผัดไปได้ สักพัก อันนี้เส้นสปาเกตตี้เราต้มแปดนาทีเพราะว่าเราจะต้มตามขนาดของเส้นนะคะเขาจะเขียนไว้ข้างกล่องว่าแปดนาทีนะคะมันจะสุกพอดีอันนี้หอย หอยเชลล์นะคะ เราใส่ใส่หอยเชลล์ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนพริกไทย ปลายช้อน น้ำตาลครึ่งช้อน ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนน้ำปลา ครึ่งช้อน พอใส่เครื่องลงไป ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยค่ะเพราะทุกอย่างสุกแล้วเราแค่เอามาผัดรวมกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอม ขาว หอมใหญ่ที่เราหั่นเอาไว้แล้วก็หอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ ทั้งสองหอมทั้งสองชนิดเลยค่ะ เราเติม น้ำนิดหน่อยค่ะ ให้ มีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยเราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่นิดหน่อย อ่า ซอสที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อ่าน้ำพริกเผา น้ำพริกเผานี้จันเพนเขา ทำเองนะคะ เป็นพริกเผาชนิดพิเศษสำหรับคลุกอาหาร เสร็จแล้ว เพราะว่าทุกอย่างสุกแล้วเราใส่ใบหอมกับโหระพาลงไปเลยนะคะ เราคนทุกอย่างเข้าด้วยกัน จะคลุกคลิกนะคะ น้ำจะไม่เยอะ อันนี้ผัดเผ็ดหอยเชลล์ใส่เส้นสปาเกตตี้ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ ตัวพริกผัดแล้วก็โขลกพริกผัดใส่กับ โขลกพริกใส่กับกระเทียมสองอย่างนะคะ รสชาติก็จะ ทุกอย่างก็จะเป็นผัดเผ็ด คลิปหน้าเราจะทำอ่าสปาเกตตี้ ซีฟู้ดนะคะ สุกแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ